สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงงานหลังคาเหล็กยูโร พียูโฟม สุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้เราจะมีการทดสอบการป้องกันความร้อนหลังคาแต่ละชนิดกันนะคะ ซึ่งเรานำหลังคามาถึง สาม ชนิดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง หลังคาเมทัลชีทแบบธรรมดา สอง หลังคาเมทัลชีทนะคะ เคลือบฉนวนกันความร้อน พี อี ค่ะ สาม หลังคาเมทัลชีทนะคะ เคลือบฉนวนกันความร้อน พี ยูโฟม ของ ยูโร พี ยูโฟม ที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือหลอดไฟนะคะ หลอดไฟที่เรานำมาใช้ค่ะ ให้กำลัง หนึ่งร้อย วัตต์ ซึ่งถ้านำมาเปรียบนะคะ ความร้อนที่ออกจากหลอดไฟค่ะ เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอันดับแรกก่อนเลยค่ะ ว่าหลอดไฟนะคะ จะมีอุณหภูมิร้อนแค่ไหนค่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า องศาค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะวัดอุณหภูมิค่ะ หลังคาแต่ละประเภทกันค่ะ โดยเริ่มนะคะ ประเภทแรกค่ะ หลังคาเมทัลชีทแบบไม่มีฉนวนค่ะ อุณหภูมินะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะคะ โดยจับเวลาค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง นาที ระหว่างรอเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะลองจับกันดูนะคะ บนแผ่นหลังคาเมทัลชีทแบบธรรมดาค่ะ โอ้ รู้สึกร้อนเลยค่ะ ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิกันเลยค่ะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาค่ะ และเดี๋ยวเราจะทำการวัดอุณหภูมินะคะ ที่ หนึ่งนาที สามสิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิกันเลยนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสาม องศาค่ะ หืม ร้อนเลยค่ะ ตอนนี้ ครบ สอง นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิเลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหก องศาค่ะ ค่ะ ครบเวลา สอง นาทีแล้วนะคะ จากการทดสอบค่ะ อุณหภูมิใต้ท้องหลังคาค่ะ ของแผ่นเมทัลชีทแบบธรรมดานะคะ อยู่ที่ สี่สิบหกจุดหก องศาค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงของระยะเวลาค่ะ จะทำให้แผ่นหลังคานะคะ เมทัลชีทแบบธรรมดาค่ะ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทดสอบค่ะแผ่นต่อไปกันเลยนะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีทค่ะ เคลือบฉนวนกันความร้อน พี อี ค่ะ ค่ะ และประเภทที่สองนะคะ เราจะวัดอุณหภูมิก่อนการทดสอบค่ะ หลังคาแบบเคลือบฉนวนกันความร้อน พี อี ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะคะ โดยจับเวลาที่ หนึ่ง นาทีค่ะ รู้สึกได้นะคะว่าอุ่นๆค่ะ แต่ไม่ร้อนเท่ากับนะคะ แผ่นเมทัลชีทแบบธรรมดาค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันเลยค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาค่ะ เดี๋ยวเราวัดต่อกันที่ หนึ่งนาทีสามสิบ วินาทีนะคะ ครบแล้วค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้า องศาค่ะ และเรามาวัดกันต่อเนื่องกันเลยนะคะ เมื่อครบ สอง นาทีค่ะ ครบ สอง นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศาค่ะ จากการทดสอบนะคะ วัดอุณหภูมิใต้หลังคาแบบเคลือบฉนวนกันความร้อน พี อี จะเห็นได้ว่าค่ะ อุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลา แต่จะสูงไม่เท่ากับหลังคาแบบเมทัลชีทธรรมดาค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะคะ หลังคาชนิดถัดไปกันเลยค่ะ แทนแทนแทนและแล้วนะคะ ก็มาถึงนะคะ พระเอกสินค้าของโรงงานเรากันแล้วค่ะนี่เลยค่ะ ต้องบอกว่าออเดอร์นะคะ สุดปังมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เป็นสินค้าฮอตฮิตที่สุด ลูกค้านะคะที่ใช้สินค้าตัวนี้แล้วนะคะ บอกว่าเงียบและเย็นกว่าหลายๆที่ที่เคยสัมผัสมาเลยทีเดียวค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือแผ่นฉนวนนะคะ กันความร้อนแบบ พี ยู Foam นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเรานะคะมาเริ่มทำการทดสอบเลยค่ะ โดยการวัดอุณหภูมินะคะใต้ท้องหลังคาก่อนการทดสอบนั่นเองค่ะ อุณหภูมินะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด องศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบนะคะ วัดอุณหภูมิจับเวลาที่ หนึ่ง นาทีค่ะ อันนี้เราใช้มือลองแตะนะคะ ระหว่างวัดอุณหภูมิครบที่หนึ่งนาทีนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเลยค่ะ สบายมากๆเลย ครบหนึ่งนาทีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิค่ะ ใต้ท้องหลังคาดูนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะรอระยะเวลาที่ หนึ่งนาที สามสิบ วินาทีกันนะคะ ระหว่างรอก็จับเช่นเดิมค่ะ ยังไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเลย ครบแล้วนะคะ เดี๋ยววัดอุณหภูมิกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศาค่ะ ค่ะ แล้วก็เรารอเวลาให้ครบ สอง นาทีนะคะ ยังจับได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ร้อนเลยค่ะ ระยะเวลาครบที่ สอง นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิเหมือนเดิมค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า องศาเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ จากการทดสอบวัดอุณหภูมินะคะ ระยะเวลาที่ หนึ่ง นาที หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที และ สอง นาทีค่ะ รวมไปถึงนะคะ ก่อนการทดสอบนะคะ แผ่นใต้หลังคาของเราค่ะ อุณหภูมิจะคงที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะ และจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าดวงอาทิตย์นะคะ ที่สาดส่องนะคะ แสงลงมานะคะ ความร้อนค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้อุณหภูมิภายใต้หลังคาค่ะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้นะคะ ค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่านะคะ อุณหภูมิภายในอาคารบ้านเราค่ะ ก็จะเท่าเดิม ไม่เพิ่มขึ้นตามอุณหภูมิภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ และเพื่อต้องการเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันชัดๆอีกครั้งนะคะ เราจะนำหลังคาเมทัลชีทค่ะ เคลือบฉนวนกันความร้อน พี ยู โฟม และ พี อี ที่มีความหนาเท่ากันที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ มาทำการทดสอบในระยะเวลา สี่ นาทีด้วยกัน เราจะมาดูกันค่ะว่าทั้งสองฉนวนจะมีค่าการต้านทานความร้อนที่เท่ากันหรือไม่ คนคงจะงงนะคะว่าค่าการต้านทานความร้อนคืออะไร ค่าการต้านทานความร้อนของฉนวน หรือที่เราเรียกว่าค่า อาร์ นั่นเองค่ะ ค่า อาร์ คือค่าความสามารถในการกันอุณหภูมิความร้อนจากภายนอก ถ้าค่า อาร์ สูงนั่นหมายความว่าความร้อนจากภายนอกจะผ่านลงมาได้ยาก และความเย็นในอาคารจะถูกกักไว้ได้ดี ส่งผลให้อุณหภูมิในอาคารเย็นนั่นเองค่ะ ค่ะ ระยะเวลาครบ สี่ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอุณหภูมิภายใต้หลังคาค่ะ การเคลือบฉนวนกันความร้อนด้วย พี อี นะคะ ความหนาเหมือนเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิกันนะคะ ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบจุดแปด องศาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทดสอบค่ะแผ่นต่อไปกันเลยนะคะ ภายใต้หลังคาเมทัลชีทนะคะ เคลือบฉนวนกันความร้อนแบบ พี ยู โฟม ความหนาที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ จะมีอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะคะ ทดสอบกันเลยค่ะ อุณหภูมินะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศาค่ะ จะแสดงให้เห็นว่านะคะ ความร้อนแทบจะไม่ต่างกับการทดสอบตอนแรกเลยค่ะ จากตัวเลขของอุณหภูมิค่ะ จะแสดงให้เห็นว่าค่าการต้านทานความร้อนของฉนวนแบบ พี ยู โฟม จะสูงกว่าแบบ พี อี นั่นหมายความว่าหลังคาเมทัลชีทที่เคลือบฉนวนกันความร้อนแบบ พี ยู โฟม สามารถป้องกันความร้อนได้ดีกว่าแบบ พี อี ค่ะ ซึ่งราคาของฉนวน พี อี ที่สามารถต้านทานความร้อนได้เท่ากัน จะมีราคาสูงกว่ามากเลยค่ะ และอีกทั้งฉนวน พี อี ใช้กาวในการติดตั้งอาจจะทำให้เกิดการหลุดร่อนได้ง่ายค่ะ จากการทดสอบทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า หลังคาที่เคลือบฉนวนกันความร้อนแบบ พี ยู โฟม ที่สามารถต้านทานความร้อนได้ดีที่สุดกว่าหลังคาทุกชนิด หากใครกำลังมองหาหลังคาดีๆ ที่มีคุณสมบัติในการต้านทานความร้อน ช่วยให้อาคารเย็น พี ยู โฟม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้ทุกท่านประหยัดพลังงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้ดีอีกด้วยค่ะ โรงงานของเราค่ะเป็นหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ใช้น้ำยา พี ยู ที่มีส่วนผสมดีที่สุดระดับโลก ซึ่งสามารถคงคุณภาพเซลล์ พี ยู ได้นานมากกว่า สิบ ปี และนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ ของเรายังเป็นเพียงหนึ่งเดียวด้วยนะคะ ที่ได้รับมาตรฐานการทดสอบคุณภาพ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม มาตรฐานอเมริกาค่ะ แผ่นแข็งแรงกว่า กันความร้อนได้ดีกว่า ดูดซับเสียงได้ดีกว่า คงทนกว่า ต้องหลังคาเมทัลชีทเคลือบฉนวนกันความร้อน พี ยู โฟม ที่ยูโร พี ยู โฟม เท่านั้นค่ะ แผ่นแข็งแรงกว่า กันความร้อนได้ดีกว่า ดูดซับเสียงได้ดีกว่า คงทนมากกว่า ต้องหลังคาเมทัลชีทเคลือบฉนวนกันความร้อน พี ยู โฟม ที่ยูโร พี ยู โฟม เท่านั้นค่ะ